สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาต่อกันในเกม LeftWay part ที่ 2 แล้วนะครับผมเราจะกลับมาตามหาทางกลับบ้านให้กับน้องน้ำผึ้งกันต่อนะโอเคลุยกันเลย ประตูนี้ไปกันต่อเลยฮะ อ้าว cutscene เลยเหรอ ประตูนี้ไม่ได้ล็อกไว้แต่เราเปิดไม่ได้อ้าว ประตูไม่ได้ล็อกไว้แต่ว่าเปิดไม่ได้เหรอแปลกเว้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ย ศพเด็กหายไปแล้วว่ะไอเด็กที่มันผูกคออ่ะเฮ้ย เริ่มจะขนลุกฮะคุณผู้ชมเริ่มจะขนลุกเดี๋ยวนะ ผมย้อนกลับทางเก่าก่อน มีความเป็นไปได้ว่าผมอาจจะลืมเก็บของบางอย่างนะ ประตูกลับมาเปิดไม่ได้อีกแล้วเอ้าประตูเปิดไม่ได้อีกแล้วเหรอเอ๊ะ ถ้าทางไปมันก็ไม่มีแล้วนะถ้าขวาไปไม่ได้ซ้ายไปไม่ได้ก็ตันแล้วนะ มีอะไรผมไม่ได้เก็บอีกวะเนี่ย เดี๋ยวนะผมใช้ master key ได้ไหมใช้ master key อ่ะ เราคิดว่าไม่จำเป็นอ้าว ไม่ได้เหรอแล้วจะเข้ายังไงอ่ะ เราเปิดประตูนี้ออกได้แล้ว เดี๋ยว จู่ๆก็เปิดได้เหรอเปิดไป อุ๊ย อุ๊ย อ๋อ เราเปิดประตูได้เพราะว่าไอเด็กเนี่ยมันเปิดให้เรามันเดินออกมา โอเคเฮ้ยแล้วทำไมเสียงเพลงมันระทึกอ่ะ ทำไมเสียงเพลงมันระทึก อุ้ยไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เลย สวัสดีครับ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ไอเด็กมาไล่เราโอเคเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห ละ ตายเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยเริ่มเกมก็ตายเลย เอาใหม่เลยไอ้ผีเด็กมันว้ามาดักหน้าได้ด้วยอ่ะไปเร็ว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 วิ่งไป วิ่งมาปุ๊บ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 ทีนี้มันจะดักหน้าดักหน้าดักหน้าเปล่าเฮ้ยไม่ดักไม่ดักไม่ดักวิ่งทะลุเลยโอเคอาจจะ ไม่ทันได้ไงวะ อีกทีอีกทีอีกทีคราวนี้วิ่งแบบสุดตีนสุดตีนสุดตีนแบบไม่แคร์สื่อไม่สนใจอะไรแล้วไปเร็ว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 วิ่งวิ่งวิ่งไปเปิดประตูเฮ้ยดักหน้าดักหน้าดักเฮ้ย มันดักหน้าโอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็นสรุปแล้วเราก็ต้องวิ่งก่อนวิ่งก่อน step 1วิ่ง step 2วิ่งยังวิ่งอยู่ยังวิ่งอยู่พอมา step 3ปุ๊บมันดักหน้าเราเดินย้อนกลับเดินย้อนกลับเอ้ยเข้าประตูโอ้โหเกือบไม่ทันแล้วยังไงอ่ะแล้วกลับไปใหม่เหรอกลับไปใหม่กลับไปใหม่กลับไปใหม่เอ้ยยังอยู่อีกเหรอยังอยู่อีกจ้ะ อะไรวะเนี่ย สรุปแล้วมันต้องไปยังไงอ่ะคือแบบงงงมากเดี๋ยวนะ ครั้งที่1เนี่ยเราวิ่งได้เลยครั้งที่2ก็วิ่งได้นะครับแต่ว่าไอ้ครั้งที่3เนี่ยมันดักหน้าเว้ยเดี๋ยว คือมันดักหน้าเราอ่ะเราไปไม่ได้อ่ะเนี่ยดูดิดูดิดูดิ หรือว่าเราต้องหลอกล่อว่ะเดี๋ยวนะลองวิ่งกลับก่อน วิ่งกลับมาอย่างนี้ปุ๊บ อ้าวไม่มาเว้ยมันไม่ตามนี่ว่า เฮ้ย <laughs> ไม่ตามด้วยเราล่ออ้าวเฮ้ยมาเฉยแล้วคือแบบเราล่อไม่ได้อ้าวเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะล่อได้นี่ว่าเฮ้ยล่อได้โอเครอดแล้วรอดหรือยัง ยังไม่รอดโอ้ยเฮ้ยอ้าวหายเฮ้ย มีการแวบไปแวบมาด้วย เฮ้ยงงจัดมันยังอยู่ยังมาอยู่เอ้าเดี๋ยวโอ้ย เฮ้ยคือยังไงคือยังไงคือยังเอาเฮือ เป็นเกมที่จุกได้งงมาก มันต้องมี step มันต้องมี step step อยู่ในหัวใจ step อยู่ในหัวใจวิ่งกลับวิ่งกลับก่อนเด็กหายเด็กหายเราไปข้างหน้าเด็กหายเราไปข้างหน้า โอ้โห ง่ายๆแค่นี้จุกงงตั้งนานเฮ้ยมันยังตามอยู่ปะวะ เฮ้ยเหมือนจะไม่ตามแล้ว อะไรอ่ะบ้านในฝันจ้า <laughs> ทางนี้ไปได้ไหมไปไม่ได้ถนนแตกหักเราผ่านไปไม่ได้โอเคงั้นขึ้นข้างบนเลย มีบ้านในฝันด้วยนะบ้านในฝันที่แบบไม่เอาฆาตกรเด็กได้ไหม ไอ้ฆาตกรใส่หน้ากากเนี่ย ข้างบนก็เหมือนจะตันเหมือนกันป่ะ ทางขวานี่เป็นรั้วบ้าน เข้าไม่ได้โอเค งั้นเดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อน ข้างบนเป็นกองหินขนาดใหญ่อะใช่ไหมไปไม่ได้หรอกแต่เราอยากจะไปดูนะฮะเราอยากจะไปดู ไปได้ไหมครับโอ้โห น้องน้ำผึ้งตัวเหลือเล็กนิดเดียว ไปได้ไหม กดดูทางมีก้อนหินขนาดใหญ่ขวางอยู่นั่นไงผมก็ว่าอยู่ไปไม่ได้ ทางนั้นต้องเข้าบ้านทางซ้ายแล้วแหละทางเดียวเลย มาครับเข้าบ้านทางซ้ายก่อน มาแล้วโอ้โหบ้านใครวะเฮ้ยมีเซฟป่ะน่ะใช่เซฟป่ะโอ้โหเซฟเนียนมากอย่างกับเฟอร์นิเจอร์อ่ะขึ้นเซฟใหม่เลย เรียบร้อยมีของให้สำรวจไหมครับ ตรงโต๊ะตู้กุญแจ มีเปล่า ไม่มีอันนี้ออกนอกบ้านแล้ว ประตูด้วยนะ ไปไม่ได้อ้าวไปได้แค่ประตูซ้ายเหรอ น้ำผึ้งพบแผนที่ติดอยู่ที่ประตูโอเคเอามาเลย แล้วอ๋อแล้วออกได้เลยโอเค cutscene เหรอ ชายแปลกหน้าสวัสดีครับขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ คุณรู้ไหมว่าที่ที่ไหน น้ำผึ้งเราชื่อน้ำผึ้งนะเรียกผึ้งเฉยๆก็ได้ ผมชื่อนัทครับ ค่ะคุณนัท ที่คุณนัทถามผึ้งมาจริงๆแล้วผึ้งก็ไม่รู้หรอกว่าที่ที่ไหน ผึ้งรู้สึกตัวมาก็มาอยู่ที่นี่แล้ว แล้วผึ้งก็จำอะไรไม่ได้เลยด้วย ผมก็เหมือนกันพอรู้สึกตัวผมก็จำอะไรไม่ได้เลย แต่ผึ้งรู้สึกว่าที่นี่มันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ บางทีก็น่ากลัวด้วย เหมือนเป็นที่ลึกลับแห่งหนึ่งที่แยกตัวออกมาเลย ผึ้งคิดมากไปหรือเปล่าครับ ที่นี่ก็น่าจะเป็นที่ใดสักที่หนึ่งแหละ ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ดีละค่ะ ที่สำคัญตอนนี้คือเราต้องหาทางออกจากที่นี่ เพิ่งเจอกระดาษใบนี้ มันมีข้อความว่าทางออกอยู่ตรงที่เพิ่งเจอ เพิ่งว่าจะลองไปที่ที่ระบุไว้ในนี้ดูค่ะ ข้อความเหรอ มันมีอะไรอื่นๆยืนยันไหมครับคุณพึ่ง ว่าที่นี่จะเป็นทางออกจริงๆ จะว่าไปมันก็ไม่มีหรอกค่ะแต่พึ่งรู้สึกว่าน่าจะลองไปดู พึ่งคิดว่าอย่างนั้น ผมว่ามันไม่น่าจะมีอะไรหรอก เราน่าจะลองไปที่อื่นดูมากกว่า คือพึ่งอยากจะลองไปตามกระดาษแผ่นนี้ดูก่อนนะคะ พึ่งว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ ก็แล้วแต่พึ่งนะ ส่วนผมจะไปสำรวจรอบๆก่อนว่าที่นี่มันคือที่ไหน มีอีกเรื่องหนึ่งครับ พึ่งได้เจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งบ้างไหม เธออายุ9 ขวบนะครับ เอ๋ ไม่เห็นนะคะเธอคือใครเหรอ เขาเป็นน้องสาวของผมเอง ถามเผื่อไว้ว่าเขาอาจจะมาติดอยู่ที่นี่ด้วย เขาชื่อตองนะ เอาแหละผมขอตัวก่อนดีกว่า อ้าวไปแล้ว เพิ่งขอเตือนนัดอย่างหนึ่งด้วยว่า อย่าเข้าไปที่ฮัสกี้การ์เด้นเด็ดขาด ทำไมเหรอพึ่ง ที่นั่นมีอะไรไม่ดีหรือไง มีผีค่ะเพิ่งเจอมาแล้ว ผี นี่เพิ่งพูดจริงหรือพูดเล่นครับเนี่ย พึ่งไม่ได้พูดเล่นนะคะ พึ่งเกือบถูกผีฆ่ามาแล้วด้วย อย่างนั้นก็ได้ครับผมจะไม่ไปที่นั่นละกัน ผมไปก่อนนะโชคดีครับพึ่ง โชคดีค่ะนัท แล้วนัทก็จากไปในทางที่แบบไปทางฮัสกี้การ์เด้นด้วยนะ <laughs> โอเคผม save เกมก่อน ว่าแต่นัทคนนี้เขาเป็นใครนะเขามาติดอยู่ในโลกเดียวกับเราแล้วเขาก็ตามหาน้องสาวด้วยนะ สระน้ำตกแต่งด้วยก้อนกรวดล้อมรอบอยู่จ้ะ ข้างบนนะ สวนหย่อมบริเวณข้างบ้าน มีแต่วิวทิวทัศน์เว้ยไม่มีของเหรอ โอเคครับเราไปกันต่อทางซ้ายไปไม่ได้งั้นเดี๋ยวไปขวาเลย เหมือนจะมีประตูด้วยเลยอีกได้ไหมไม่ได้ตันโอเคงั้นเข้าประตูเลย เฮ้ย ใครอะ <laughs> มายืนสวัสดีงกงกงกอยู่ สวัสดีค่ะ คุณพนักงานต้อนรับอ๋อ กลไกดูติดติดขัดขัดเราคิดว่าคงไม่ค่อยจะดีแล้วอ๋อใกล้พัง ใกล้พังแล้ว เศษกระจกของร้านอาหารแต่กระจายอยู่ตามพื้นเต็มไปหมดเลย อ่าฮะเอาแล้วแค่นี้ก็ไปไม่ได้เหรอเดี๋ยว พึ่งเธอใส่รองเท้านะเธอสามารถเหยียบมันไปได้นะพึ่ง ทางซ้ายมีทางด้วยเอ๊ะจะว่าไปผมได้แผนที่มาแล้วนี่หว่าเดี๋ยวนะดูแผนที่ก่อน จากจุด save เราเดินออกมาเป็นร้านอาหาร โอ้แล้วไปต่อได้ไกลเลยอ่ะ ไปได้หลายทางมากเลยคุณผู้ชม โอเค งั้นเดี๋ยวตรงไปเลี้ยวซ้ายก่อน ทางซ้ายนี้ตันไปไม่ได้ เหมือนจะมีประตู เป็นห้องน้ำแล้วมีรูปผีวาดอยู่ทางขวาด้วยนะ <laughs> ที่ล้างมือกระจกแตกและใช้การไม่ได้แล้วอ่าฮะ ประตูล่ะ ประตูถูกปิดตายไม่สามารถเปิดออกมาได้ อ่ะ อันนี้อ่ะ ปิด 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 ปิดหมดเลย มีของไหมเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวมุมกล้องเปลี่ยน ตรงนี้เป็นโถปัสสาวะ โถปัสสาวะชาย บางอันก็ชำรุดเสียหายไปแล้ว อ้าวใช้ไม่ได้ เฮ้ย ทางขวาเหมือนจะมีเลขอยู่ป่ะ ใช่ไหม เลข811โอเค จดไว้ก่อน 811โอเค ไปกันต่อ ไอ้เลขตัวนี้ใช้ทำอะไรวะ ต้องไปหาดูนะครับ อาจจะเป็นรหัสอะไรบางอย่าง ไปไหนดี ไปซ้ายแล้วกัน ทางซ้ายมา เป็นบ้านคนนะ ตรงนี้เหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าไง เป็นหมู่บ้านอะ นี่ไปได้ปะไปไม่ได้ ถนนมีรถขวางอยู่ บ้านนี้เข้าได้ไหมครับ เอาหน้าไถเลย อุ๊ย ที่หน้าต่างบ้านเหมือนมีคนกำลังจ้องมองดูอยู่ แต่ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเลย นี่อาจจะเป็นแค่หุ่นที่ถูกวางเอาไว้ อ๋อ โอเค แม่ทำซะน่ากลัวเลย เอาหน้าไถเอ้ยเจ้า อะไรเนี่ยเหรียญ เข็มกัดรูปกุ้ง เอา เราได้เข็มกัดมาเยอะมากเลยอะ แต่ว่าใช้ทำอะไรอะ มันมีเลขติดอยู่ด้วยนะเป็นเลข1 2 3ไม่เข้าใจเลยอะ หรือว่ามันเป็นเหรียญเกี่ยวกับพวกราศีหรือเปล่าใช่ไหมอันนี้ราศีปลาแมงป่อง แล้วก็ ราศีกุ้ง <laughs> ไม่มีราศีกุ้งไม่มี ไม่ใช่แล้วไม่เกี่ยวกัน โอเคเดี๋ยวสำรวจไปเรื่อยก่อน ตรงนี้มีตู้ขายน้ำด้วย มีเก้าอี้ อะบนเก้าอี้ น้ำผึ้งพบรูปปั้นยายอยู่บนเก้าอี้ไม้ รูปปั้นยายเหรอ รูปปั้นตายายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ตามความเชื่อของคนไทย ประตูนี้ไปได้ไหมไม่ได้ อ๋อโอเคไม่มีของแล้วครับ ฝั่งซ้ายเป็นลานจอดรถ ก็ไปไม่ได้เหมือนกันนะ กระถางต้นไม้นี่ล่ะ ไม่มี สุดท้ายแล้วอ่ะประตู เปิดได้ไหมครับ เปิดไม่ได้ ประตูรั้วสำหรับเปิดออกไปได้ แต่ว่ามันล็อกอยู่ อ้าว ก็คือเปิดไม่ได้นี่หว่า <laughs> มีของอะไรอีกเปล่า เอาหน้าไถเลย อาจจะ อ้าว น้ำผึ้งพบกุญแจที่ถูกพันเทปติดอยู่กับซี่กรงของรั้ว หา มีของอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ ตายแล้วถ้าไม่เอาหน้าไถนี่ไม่รู้เลยนะ มีอีกเปล่า เอาหน้าไถให้หมดน้ำผึ้ง อ่ะ ไม่มีแล้วแฮะ ดูเหมือนว่าฝั่งนี้จะหมดแล้วครับ ไม่มีของแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวกลับไปทางนึงก่อน กลับมาที่ทางแยกตรงนี้ เดี๋ยวนะ จะว่าไป ผมยังไม่ได้กดสำรวจเลย อันนี้กุญแจอะไรเช็คก่อน กุญแจถูกทำตามแบบต้นฉบับมาอีกที เรายังไม่รู้ว่ามันใช้กับอะไร อ้าว เป็นกุญแจที่ปั๊มมานี่หว่า ไม่ใช่กุญแจต้นฉบับ อันเนี้ย รูปปั้นยายดูเหมือนจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำขึ้นมาเพื่อให้คนเคารพบูชาอ๋อ ที่ด้านหลังของรูปปั้นมีตัวเลขเขียนอยู่ด้วยอ้าวได้หวยแล้วคุณผู้ชมหวยงวดนี้4533 <laughs> เฮ้ยใช่ปะเนี่ยโอเคออกก่อน เราขึ้นไปข้างบนกัน มีการมาใบ้หวยด้วยฝั่งซ้ายมีม้านั่ง และบนม้านั่งมีครีม วางอยู่ด้วยโอเคครีมตัดลวดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า โอเคมองเดินหาเลยซ้ายขวาเอาหน้าไถครับเดี๋ยวไม่เจอของประตูล็อกอ้าว ประตูล็อกเหรอผมมีกุญแจนะอันนี้ได้ป่ะ อ่ะ ประตูไม่มีที่ให้ไขกุญแจเอ้าไขกุญแจไม่ได้เหรอ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวนะผมเปิดแมปก่อน ฝั่งนี้ล็อกฝั่งนี้ตัน ผมต้องเดินกลับแล้วเลี้ยวลงมาโอเคครับทราบ ผมต้องเดินกลับมาตรงนี้ครับแล้วเขาบอกให้เลี้ยวลง มุมนี้เหรออ๋อมุมนี้โอ้โหแทบมองไม่เห็นเลยเนี่ยเอา save ก่อน พอลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะต้องเลี้ยวนี่เข้าตอกซอกซอยตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้เหมือนจะมีของเดี๋ยวนะมี2จุดเลยมีตรงนี้ด้วยครับเก็บก่อน อ้าว ไม่ได้เหรอไอ้ก้อนๆที่พื้นนี่ไม่ใช่ของเหรอไม่ใช่ครับ ด้านเนี้ย น้ำผึ้งพบรูปปั้นตาอยู่บนท่อนไม้เอาว่ะได้ครบแล้วครับรูปปั้นตายาย <laughs> ตามความเชื่อคนไทยมานั่งมีของไหมไม่มี โอเคงั้นตรงไปก่อน เฮ้ย เจอแล้วเด็กผู้หญิง เอ้า ชื่ออะไรนะชื่อตองป่ะน้องตอง น้องตองไปแล้วน้องตองยืนดูอะไรอยู่อะ น้ำผึ้งพบภาพถ่ายแปะอยู่ที่กระจกของอาคาร ภาพถ่ายเหรอ ภาพถ่ายอะไรวะ ภาพถ่ายเป็นภาพตู้ไม้ใบหนึ่งเด็กผู้หญิงมองที่ภาพถ่ายนี้ ไม่รู้ว่ามันมีอะไรพิเศษไหม คงจะมีแหละ <laughs> แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับเพราะว่าเกมมันหินมาขนาดนี้แล้วต้องมีแหละ เราโผล่มาทะลุหลังอาคาร โอ้ตรงนี้เป็นระเบียงไม้เว้ย อ่าฮะแล้วเจอประตูครับเปิดได้ไหม น้ำผึ้งปลดล็อกประตูปลดล็อกประตูเหรอไปโผล่ไหนวะ มาโผล่อ๋อมาโผล่ประตูนี้ไอ้ที่มันไม่มีกุญแจใส่อ่ะโอเคกลับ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  เรามาครบแล้วเนาะ <laughs> ไม่ต้องไปแล้ว เดินวนมาก่อนครับตรงนี้ เลี้ยวมาเจอกับทางไม้อีกแล้วเปิดเข้าไป เปิดมาเป็นเฮ้ยรหัส ประตูมีกุญแจล็อกอยู่ แต่เป็นกุญแจแบบใส่รหัสเนาะ ถ้าจำไม่ผิดผมจดไว้แล้ว8 1 1อ้าวเดี๋ยวนะหมุนก่อนนี่อย่างนี้1 1เรียบร้อย ปริศนาแบบ easy มากเลย แล้ววนมาทางนี้อันนี้เจอกับอีกประตูหนึ่งเหรอ น้ำผึ้งปลดล็อกประตูเฮ้ยปลดล็อกอีกแล้วเหรอไปโผล่ไหน มาโผล่อ๋อโผล่ลานจอดรถ เราไปครบหมดแล้วนี่ ไปครบหมดแล้วครับไม่ต้องไปแล้วกลับเลย ของก็น่าจะเก็บหมดแล้วด้วย โอเคลงมาก่อน กลับมาตรงทางนี้มีของอะไรไหมครับ ทางถูกปล่อยให้รกร้างจนเราผ่านไปไม่ได้ เอ้า ตรงนี้มี save ด้วยเอา save กันรัวๆ <laughs> มีตรงไหนให้ save ก็ save ไปนะฮะ แล้วพบกับ ศาลพระภูมิหรือเปล่า ใช่ป่ะ เหมือนจะเป็นศาลพระภูมินะ ศาลเล็กๆ ดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่าง แต่ว่ามีกุญแจล็อกไว้ มีกุญแจล็อกเอาไว้ วิธีเล่นเล่นยังไงวะ อ๋อ กดเป็นสีเทาได้ แล้ว เดี๋ยวนะ ผมไม่รู้รหัสอะดิ ออกก่อน คำใบ้น่าจะอยู่ในตัวหุ่นพวกนี้ครับ อันนี้หุ่นคุณยาย หุ่นคุณยายบอกว่า4533 4533อ๋อ เป็นรหัสเปล่า เข้าไปดูก่อน 4เหรอ1 2 3 4 4อ้าว อันนี้4เว้ย แล้ว5 5ไม่ได้นะเว้ย มันมีแค่4ทั้งแนวตั้งแนวนอนเลยมีแค่4เดี๋ยวนะ อันนี้4เดี๋ยวนะ1 2 3 4หรือว่านับต่อว่ะ1 2 3 4ใช่ไหม แล้วก็อันนี้5อย่างนี้เปล่าวะแล้วก็1 2 3เฮ้ยไม่ใช่ดิ1 2 3 4ใช่ไหมแล้วก็1 2 3 4 5แล้วก็1 2 3แล้วก็1 2 3ปะวะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วเดี๋ยว ที่รูปปั้นคุณตามันมีอะไรไหมอะ รูปปั้นตาอ่าฮะ ที่ด้านหลังของรูปปั้นมีสัญลักษณ์บางอย่างเป็นรูปลูกศรวนอยู่ รูปลูกศรวนเหรอ ลูกศรวนอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ลูกศรวนใช่ไหมก็เป็นแบบนี้นี่ต้องกดให้ถูก ปั๊บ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 อย่างนี้เลยวนไปเลย ตามรูป อ่ะ เรียบร้อย อ้าว นิ่งเลย ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ครับคุณผู้ชม เอ๊ะแล้วมันยังไงอะไม่เข้าใจ อันนี้เป็นรูปวนนะแต่ถ้าเป็นของคุณยายอะมันจะเป็นตัวเลข เป็น4533เป็น4533เหรอ หรือว่าต้องเอามาผสมกัน5ผสมกัน ก็ต้องกดไปวงกลมตามหมายเลข อย่างเช่น4ใช่ไหมก็เป็น1 2 3 4แล้วก็1 2 3 4 5แล้วก็3 1 2 3เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่นี้มันต้องเป็น1 2 3แบบนี้แล้วก็1 2 3แบบนี้ เฮ้ยถูกโอ้โห โคตรจีเนียสแม่สุดยอดเอาเปิดแล้วไงต่อ เปิดแล้วข้างในว่างเปล่า What เพื่ออะไรอ่ะทางขวาไปได้ไหม ไปไม่ได้โธ่เอาแล้วเปิดศาลตายายเพื่ออะไรวะเนี่ยประตูเข้าได้ปะครับประตูถูกล็อก ประตูถูกล็อกผมมีกุญแจไขเลย ประตูถูกล็อกจากภายในเราใช้กุญแจไขไม่ได้อ้าว เดี๋ยวนะ หรือว่าต้องเอาคุณตาคุณยายมาใส่ ใช่ไหม ใช่โอ้โธ่เอ้ยไอเราก็งงนึกว่าเปิดมาข้างในจะมีของอ่ะใช้เลย อ่ะใส่เรียบร้อย แล้ว อ๋อแล้วประตูเปิดโอเค ขอบคุณค่ะคุณตาคุณยาย save ก่อน <laughs> ต้องให้ผีตายายเปิดให้นะ ขอบคุณครับเนี่ยเป็นผีบ้านผีเรือนไปเข้าไปข้างในกัน เข้ามาแล้วบนโต๊ะมีของด้วยเก็บได้ไหมครับ มีสิ่งของต่างๆวางอยู่แต่ไม่มีอะไรน่าสนใจ โอเคไม่มีของ ถ้างั้นเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน ตรงนี้เป็นระเบียงเหรอแฮะเป็นระเบียงไปทางไหนได้บ้างครับ ไปไม่ได้เลยเข้าประตูได้ไหม อ่ะเปิดประตูแล้วเดี๋ยว น้ำผึ้งใช้กุญแจเหรอ อ๋อกุญแจดอกเล็กโอเคมีโอ่งด้วยนะ ซ้ายขวามีของปะครับเอาหน้าไถไปน้ำผึ้งเอาหน้าไถไป <laughs> เหมือนจะไม่มี ตรงนี้มีบันไดเก็บได้ปะวะ บันไดเราน่าจะเอามาใช้ประโยชน์ได้แต่ว่ามันถูกล่ามและโซ่ล็อกกุญแจไว้เอาโอเคผมมีครีมตัดเลย เราคิดว่ายังไม่จำเป็นต้องใช้ตอนนี้ ทำไมอ่ะผมยืนไม่ตรงแน่เลยนี่ต้องยืนตรงนี้ป่ะ ใช่ไหม แล้วก็ใช้ อ่ะ เอ้าไม่ได้เหรอ โอเคโอเคตัดไม่ได้ก็ไม่ได้ เอาข้างหน้าเป็นกำแพงครับ มีกำแพงกั้นทางออกถนนใหญ่อยู่ ก็ต้องใช้บันไดไม่ใช่เหรอ <laughs> ก็ต้องใช้บันไดสิก็คือมันมีกำแพงกั้นอยู่ใช่ไหมเราใช้บันไดปีนได้หรือเปล่า อ่ะใช้ เราคิดว่ายังไม่จำเป็นต้องใช้ตอนนี้ หนานี้ <laughs> ไม่เข้าใจ ครีมสำหรับตัดลวดหรืออะไรต่างๆที่เป็นเส้นเล็กก็นี่ไงมันต้องใช้ตัดได้ไม่ใช่หรอ ทำไมตัดไม่ได้อ่ะ งงครับคุณผู้ชม เอ๊ะไม่เข้าใจอ่ะทำไมผมตัดลวดไม่ได้อ่ะคุณผู้ชมหรือว่าผมเก็บของบางอย่างไม่ครบหรือเปล่าเดี๋ยวนะผมเดินกลับไปหาก่อน ผมเดินย้อนกลับมาในบ้านแล้วอ่ะผมก็ยังไม่เจออะไรเลยคุณผู้ชมผมไม่มีของอะไรให้เก็บเลยอ่ะงงมาก ผมย้อนกลับมาตรงโซ่นะครับคุณผู้ชมผมก็ลืมไปว่าผมมี master key นะผมอาจจะใช้มันไขได้ก็ได้ลองใช้ดูก่อน ได้ไหม เหมือนลูกกุญแจจะมีอะไรติดอยู่เราไขมันไม่ออก ลูกกุญแจมีอะไรติดอยู่เหรอเราไขมันไม่ออก ลูกกุญแจของเราเนี่ยนะเดี๋ยวนะเช็คก่อน master key กุญแจใช้เปิดอะไรก็ได้หลายอย่างอ่าฮะ แล้วเขาบอกว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างติดอยู่อะที่ลูกกุญแจเราอะแล้วมันไขไม่ออก อย่าบอกนะว่าผมต้องเอาครีม ไป ตัดออก อ๋อ ปะโถ โหผมเดินวนเป็นชั่วโมงเลย โอ้ยตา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 ยแล้ว คือกุญแจอะมันมีไอ้แง่งๆนี้อยู่มันไปเสียบอยู่นะครับแล้วมันเลยแบบไขไม่ออกอ่ะใช้ นี่ไงไขออกแล้วอุ้ย หยิบบันไดได้แล้วอ่ะปีนไปพาดไปเลยไปครับ ข้ามไปอีกฝั่ง โดดลงมา โอเค save เกมก่อน โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาต่อกันใหม่ part หน้าเนาะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับถ้าหากใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะเอาไว้เราเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ